อันนี้เป็นโจทย์พื้นฐานไม่ยากมากเรื่องของการ dot product ในเรื่องของการวิเคราะห์เวกเตอร์นะครับ ก็จะเห็นว่าในรูปก็จะเห็นว่า c เนี่ยมันคือมันคือ a ลบ b เพราะว่าถ้าเราเอา a มาต่อด้วย b ที่กลับด้านแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น c โอเค ทีนี้เขาถามว่า dot product ของ c กับตัวมันเองเป็นเท่าไหร่ นั้น dot product ก็คือเวกเตอร์ c dot กับเวกเตอร์ c มันก็จะเท่ากับ ซึ่ง c เนี่ยมันเท่ากับ a ลบ b dot กับ a ลบ b นั้นมันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ a dot กับเวกเตอร์ a ลบ ab ก็เป็นลบเวกเตอร์ a dot กับเวกเตอร์ b แล้วก็ลบเวกเตอร์ b dot กับเวกเตอร์ a แล้วก็บวกเวกเตอร์ b dot กับเวกเตอร์ b ซึ่งจะเห็นว่าลบ ab กับ a dot b กับ b dot a มันเท่ากัน มันก็จะกลายเป็น อันนี้ a กับ a มันก็จะกลายเป็น a กำลังสอง อันนี้ก็จะกลายเป็นสองลบสองแล้วก็เป็นเวกเตอร์ a dot กับเวกเตอร์ b แล้วก็บวก นี่ก็กลายเป็น b กำลังสอง a dot b มันก็คือ ab cos theta นั้นก็มันก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองลบสอง ab cos theta นั่นเองเราก็ตอบก็จะประมาณนี้ครับ